สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์เครื่องหอมเดอะมูดเซนต์ จำหน่ายเครื่องหอมที่ใช้ภายในบ้าน และบริการกระจายกลิ่นหอมสำหรับร้านค้า โชว์รูม และโครงการต่างๆ สนใจติดต่อสั่งซื้อ หน้าร้านเซ็นทรัลปิ่นเกล้า เซ็นทรัลเวสเกต เดอะมอลล์บางกะปิ ร้าน แอทเฟิร์ส เอ็ม บี เค เซ็นเตอร์ สั่งซื้อทางออนไลน์ เดอะมูดช็อป ดอท คอม เบอร์โทร ศูนย์หกห้า หกหกห้า แปดสองเก้าเจ็ด
คุณกำลังฟัง พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน รับฟังได้ณบัดนี้ อนัตตาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่เนตร
อ่าเสียงชัดเจนแจ่มแจ๋ว
<chuckles>
<laughs> สบายดีนะ
สบายดีค่ะ
โอเคสบายดีนะครับ เพราะว่าแหมช่วงนี้อากาศเนาะฝนฟ้านะมันทำให้เรารู้สึกเป็นหวัดเป็นไอได้นะ
ที่บ้านตาไม่ตกเลยค่ะพี่ แต่ตอนนี้กำลังหึ่มห้ำเลยค่ะ
เหรอโอ้โห
<chuckles>
อืม
หวังว่าคงจะไม่รบกวนตอนที่ตาเล่าเรื่องผีนะคะเอ้ยเล่าเรื่องคุณไสยเนาะ
อืม เออ ให้ตกหลังตีสี่
<chuckles>
นะเพราะว่าเดี๋ยวฟุตบอลจบก็จะได้อ่านอนกันอย่างสบาย <laughs> นะ
<chuckles>
เนาะ
เย็นสบาย <chuckles>
เออเออเออมาอนัตตาพร้อมแล้วนะ
พร้อมค่ะ
คุณไสยพม่าฆ่ายกครัวเรื่องนี้เป็นไงเชิญเลยครับ
ชื่อโหดเหมือนเนื้อเรื่องเลยค่ะ เรื่องนี้นะคะ มันเป็นเรื่องจริงที่ยิ่งกว่าละครอีกค่ะ เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆที่ตา อ่า รู้เรื่องเนี้ย ตาก็ส่งชื่อเรื่องเนี้ยให้น้อง อ่า ส่งในไลน์ทันทีนะคะว่า
อืม
อ่า ชื่อเรื่องนี้ เพราะว่าเหตุว่ามันมี เอ่อ คนพม่านะคะ เขามาอยู่ที่เนี่ยค่ะ มาทำงานกับคนในซอยตาเนี่ยนะคะ
อืม
ในหมู่บ้านตาเนี่ยจะเป็น อ่า ทาวน์เฮาส์นะคะ
ครับ
พวกเราเนี่ยอยู่กันมาสามสิบปีแล้ว พวกเราเนี่ยก็จะถึงกันทุกบ้าน ไม่ว่ามีเรื่องอะไรเราก็จะรู้กันไปหมด
อืม
แล้วเด็กพม่าคนเนี้ยชื่อชายนะคะ แฟนของเขาชื่อหญิง
อืม
สองคนเนี้ยมาอยู่ที่เนี่ยดีมากๆ สุภาพมากๆ ดีกับพวกเราทุกคน เวลาเดินผ่านพวกเราเนี่ยก้มหัวให้นะคะ พูดไทยชัดอยู่มานาน
อืม
ขยันทำงานเก่งทุกอย่าง แต่ว่าเขาจะเป็นคนที่ว่า อ่า ชอบเก็บเงิน แล้วก็ชายเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบบิ๊กไบค์ เขาทำงานจนสามารถซื้อบิ๊กไบค์ในราคาเงินสดได้
โอ้
ค่ะ ส่วนเมียเขานะคะที่ชื่อหญิงเนี่ย ก็เขาจะใช้วิธีการเก็บเงินด้วยการซื้อทอง เขาจะไม่เก็บเป็นเงิน
ครับ
แต่เขาจะเก็บเป็นทอง
อืม
ทีเนี้ยพอมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ร้านเนี้ยเขาจะปิดร้านนะคะ คือชายเนี่ยเขาทำงานอยู่ สอง ที่ กลางคืนน่ะเขาจะไปขายผักอยู่ที่ตลาด แต่กลางวันเนี่ยก็จะมาเข็นรถเข็นให้ร้านก๋วยเตี๋ยวที่อยู่ในซอยบ้านตาเนี่ยค่ะเขาจะเข็นไปให้
อืม
ไปตั้งร้านให้
ครับ
คือเขาทำงาน สอง ที่นะคะ พอถึงวันหยุดเนี่ย ร้าน ร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเขาจะไปเลี้ยงหลาน ชายเนี่ยก็เลยพาเมียน่ะค่ะ นั่ง นั่งรถบิ๊กไบค์เนี่ยไปเที่ยวกัน แล้ววันนั้นน่ะมันก็เกิดอุบัติเหตุ
อืม
เพราะว่าเหมือนถนนมันลื่น แต่ในความเป็นจริงอะ เราเพิ่งจะมารู้กันทีหลังจากชายเนี่ยนะคะว่า มันเหมือนมีเงาของหมาดำอะวิ่งตัดหน้า
เออ
กลางวันแสก ๆ เลยนะคะพี่เนตร
ครับ ครับ
ค่ะ เขาก็เลย อือ ทางมูลนิธิที่เขาไปเก็บ อ่า ที่เขาไปช่วยเหลือน่ะค่ะ เขาต้องรีบพาคุณหญิงอะไปส่งโรงพยาบาล เพราะว่าอาการหนักโคม่า
อืม
นะคะ แต่คุณชายน่ะยังมีสติอยู่บ้างแต่แขนหัก
อืม
แล้วก็บอบช้ำตามร่ำ ร่างกาย อะไรประมาณเนี้ย แต่รถน่ะยับเยิน
ครับ
ค่ะ ทีเนี้ยพอเขาโทรศัพท์มาเนี่ย เจ้าของร้านเนี่ยเขาไปที่ เอ่อ นนทบุรี เขาไม่ได้อยู่ที่นี่ เขาก็เลยต้องให้คนในซอยเราเนี่ยไปช่วยเหลือกันหน่อย ก็เลยไปที่โรงพยาบาล คือไม่ได้ ไม่ใช่โรงพยาบาลใหญ่นะคะ คือเขาพยายามไปที่โรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ที่สุด
อืม
ทีเนี้ยพอไปเนี่ย ก็จะมีน้องชายของคุณชายไปด้วย แล้วก็มีน้องสะใภ้ไปด้วย เขาก็ไปที่โรงพยาบาลเนี้ย หนูจะ เอ่อ ตาจะเอ่ยชื่อของพี่เอ๊ะนะคะ พี่เอ๊ะเนี่ยเขาจะสนิทกับบ้านนี้มาก
อืม
พอเขาไปถึงเนี่ย เขารีบไปเก็บทองของ อ่า ของคุณหญิงเนี่ยมาเก็บไว้
อืม อืม
คือรีบเก็บไว้เลย เพราะเขารู้นิสัยน้องสะใภ้คนนี้ น้องสะใภ้คนเนี้ยเป็นคนที่ขี้อิจฉา
อืม
เป็นคนที่ไม่เคยยิ้มหัวกับใคร บ้านเนี้ยเขาดีทุกคนนะคะยกเว้นคนเนี้ยเพราะฉะนั้นเขาต้องรีบเก็บ
อืม ครับ
แล้วเขาก็มองพี่เอ๊ะแบบโกรธมาก มองด้วยสายตาแบบอาฆาตแค้น
อืม
เพราะเขารู้นิสัยแบบนี้ไงคะ คุณเอ๊ก็ไม่กลัว เอาสิ เธออยาก เธออยากมาเก่งในประเทศฉัน เธอก็ลอง แล้วดูเหมือนว่าจะเข้ามาแบบผิดกฎหมายด้วยแต่คนอื่นน่ะถูกกฎหมายหมด
อืม ครับ
แต่ว่าเขาก็มีความสังเกตว่า เอ่อ ผู้หญิงคนเนี้ย ตั้งแต่น้องชายของคุณชายเนี่ยไปเจอผู้หญิงคนเนี้ย ก็หลงใหลชายชอน ทั้ง ๆ ที่ว่าเพิ่งเจอได้ไม่กี่วัน ก็พามาอยู่ด้วยกันที่บ้านหลังนี้
อืม
คือมาเช่าอยู่นะคะ
ครับ
ค่ะ เขาก็จะมาอยู่กัน สาม ครอบครัวน่ะค่ะ มันจะได้ไม่ เอ่อ มันจะได้แชร์กัน แล้วมันก็อยู่ใกล้ที่ทำงาน
อืม
มีแต่คนนี้แหละที่ว่ามาใหม่ แล้วก็ไม่ดีกับใครเลย
ครับ เป็นคนไทย
เป็นพม่าค่ะพม่าเหมือนกัน
อ๋อพม่าอ๋อ
ค่ะ ทีเนี้ย พอเขารู้ว่าคุณหญิงอะโคม่าเลยนะคะ ต้องอยู่ใน ไอ ซี ยู ประมาณ สอง วันน่ะ คุณเอ๊ก็ต้องเทียวไปเทียวมา พอดีขึ้นเขาก็พามาที่โรงบาลที่อยู่ใกล้บ้านเรา เราจะได้ไปง่ายขึ้น
อืม ครับ
ก็ดูแล แต่คุณชายน่ะก็ออกมาจากโรงพยาบาลได้ก่อน แต่สิ่งที่มัน มันผิดปกติก็คือแผลน่ะที่ไปล้างทุกวันน่ะ แล้วงานก็ไม่ได้ทำ แต่แผลเนี่ยปริอยู่เรื่อย
อืม
ค่ะ หนองไหลเหมือน ทั้ง ๆ ที่เขาไม่ใช่คนอายุเยอะ เขายังอายุน้อยอยู่ คือโครงสร้างร่างกายมันน่าจะดีแต่มันก็ยิ่งแปลก
อืม
เขาจะโทษว่าบ้านเนี้ย คือบ้านเนี้ยที่เขามาเช่าอะนะคะ เขาไม่ติดไงคะ บ้านเนี้ยมันเคยมีคนตาย เจ้าของบ้านเดิมอะเขาเป็นโรคไตเสียชีวิต
เออ
อา เขานอนเสียชีวิตข้างล่าง เหมือนกับว่าเขาก็หลับไปแบบ คือเขาไม่ไหวแล้วอะค่ะ
ครับ
อา ทีเนี้ยพวกเนี้ยเขาไม่กลัว เขาบอกว่าไม่เป็นไร เขานอนตายอยู่ข้างล่าง แต่พวกเขาอะอยู่ข้างบน แต่สิ่งผิดปกติก็คือเขาเห็นเป็นเงาดำ ๆ อะอยู่ข้างบนตลอดเวลา
อือฮึ อืม
แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นเงาของอะไร ของใคร อะไรอย่างเงี้ย
เออ ๆ
เออ เขาก็แบบมีความรู้สึกกลัว แล้วแฟนเขาน่ะก็ยังไม่ดีขึ้น เหมือนกับว่าพยายามรักษาเท่าไรน่ะก็ไม่ดีขึ้น คราวเนี้ยคุณเอ๊ก็มีความรู้สึกว่า มันผิดปกติแล้ว ก็เลยพาคุณชายเนี่ยไปหาหมอ
ครับ
เอ๊ย ไปหาพระค่ะ ไปหาพระ
อืม
อ่า พระท่านเนี้ยเป็นลูกศิษย์ของเกจินะคะ ท่านหนึ่ง ท่านก็ดูดวงให้ แต่ตอนที่เห็นหน้าน่ะ ท่านก็ทำหน้าแปลก ๆ แต่ท่านไม่ได้พูดอะไร ท่านก็บอกว่า เอาดวงมาดูให้ ท่านก็บอกว่า อาตมายุ่งมากไม่ได้นะ แต่ว่าดวงของโยมอะ มันเกิดอุบัติเหตุ คือไม่ได้บอกนะคะว่าเกิดอุ อุบัติเหตุ อาจจะเห็นแขนหรือว่าอะไรสักอย่าง ท่านก็บอกว่าที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ย มันมีคนทำให้เกิด
อืม
มันมีคนไม่หวังดี
อืม
เกี่ยวข้องกับคุณไสย
อืม
อาตมาทำอะไรให้มากไม่ได้
ครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าโยมออกไปจากที่นี่ก็ไปหาที่แก้กันเสีย แต่ก่อนจะไปหาที่แก้ ก็แนะนำให้ไปหาตะกรุด ในวัดเนี่ยมีตะกรุด เอ่อ เขาให้เช่าอะค่ะ
อืม อืม
ลองไปเช่ากันมาก็ได้ราคาไม่แพง
ครับ
โยมเช่าไปเถอะ แลกกับชีวิตโยม เพราะมันจะเอาชีวิต
อื้อฮือ
คุณเอ๊ะน่ะก็กลัวมากก็บอกว่าเอาเถอะลอง เพราะว่าเขาไม่มีอะไรป้องกันตัวเลย การมีตะกรุดไว้ก็อุ่นใจก็เลยแนะนำว่าเออไปเช่ามาเถอะ
ครับ
เขาก็เลยเช่าเผื่อตัวเขาแล้วก็เช่าไปให้เมียเขาด้วย แล้วเพราะมีตะกรุดเนี่ยแหละค่ะทำให้รู้ทำให้เห็นมากยิ่งขึ้นว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
อืม เออ
คุณเอ๊ะเนี่ยก็เลยพาทั้งสองคนเนี่ยค่ะอ่าแฟนเขานะคะได้ออกมาแล้วนะคะได้ออกมาจากห้องตั้งตั้งแต่ได้ตะกรุดเนี่ย
ครับ
ก็ออกมาจากห้องอ่ากึ่งวิกฤตนะคะมาอยู่ห้องธรรมดา
อืม อืม
แล้วก็ได้ออกได้ออกภายในสองวันน่ะมันดีขึ้นทันที
เออ
แล้วคุณเอ๊ะน่ะก็พยายามพาทั้งสองคนเนี้ยไปหาอ่าเป็นหมอที่เขาเรียกว่าช่วยแก้คุณไสยอะค่ะ
เออ
หมอคนเนี้ยพอเห็นหน้าทั้งสองคนเนี้ยเขาบอกว่าโอ้โหโดนมาหนักนี่ไปทำอะไรใครไว้เนี่ยเขาจะเอาให้ตายทั้งหมดเลยนะ
อื้อฮือ
และลูกโยมอ่ะเขามีลูกอยู่ที่พม่านะคะ
ครับ
คือแม่เขาเลี้ยงไว้ลูกโยมอะตอนเนี้ยกำลังกำลังหนักเลยนะมันเอาตายนะ
อื้อฮือ
ระวังรีบแก้เลยแล้วเขาก็บอกมาว่าเป็นคนลักษณะนี้นี้นี้ซึ่งมันตรงกับน้องสะใภ้พอดีเลยค่ะ
อื ม ๆ ๆ
เขาบอกเอาละสิ่งที่แน่ใจต้องใช่แน่ๆเพราะว่าตอนช่วงที่กลางคืนตอนที่คุณชายพวกผู้ชายในบ้านนะคะไปทำงานกันที่ตลาดพวกเขาจะได้ยินเสียงจากในห้องของเอ่อน้องชายของเอ่อน้องสะใภ้คนนี้ค่ะเหมือนท่องอะไรบางอย่างที่ฟังไม่ออก
อืม
คือพอไม่มีคนอยู่แล้วก็ท่อง
ครับ
ท่องไปอย่างเงี้ยค่ะทีเนี้ยหมอคนเนี้ยบอกว่าไม่ได้ต้องไปที่บ้านทำแค่ที่นี่ไม่ได้เขาก็อาบให้แค่ที่นี่ก่อนแล้วก็ไปทำที่บ้านพอกลับไปที่บ้านกลายเป็นว่าเหลือแค่น้องชายของคุณชายเท่านั้นน้องสะใภ้เก็บข้าวของหนีไปแล้วค่ะ
อืม ๆ
แต่พอเขาขึ้นไปดูในห้องอ่ะพี่เนตรมันมีเทียนที่เขาใช้บริกรรมคาถาน่ะ
อื้อฮือ
มันยังเป็นซากเป็นอะไรอย่างเงี้ยถามว่าน้องชายเนี่ยเห็นบ้างไหมว่าเมียตัวเองทำอย่างเงี้ย
อืม
เขาบอกไม่รู้ไม่เห็น
ครับ
คนที่มาแก้ของนะคะที่มาที่บ้านเนี่ยเขาพูดเลยนะว่าก็มันจะเห็นได้ไงก็มันหลงผู้หญิงคนนั้นจนหนักเลย
โอ้
มันหลงหนักมันไม่รู้เรื่องอะน่ะไม่บอกก็รู้ว่าเขาน่ะเพิ่งจะมาเจอกันไม่กี่วัน
ครับ
สิ่งสิ่งที่ผมบอกพูดเนี่ยจริงไหมจริงจริงทุกอย่าง
อืม
เนี่ยก็เขาทำให้คุณหลงพอคุณหลงเขาทุกอย่างเขาก็คุมได้หมด คราวเนี้ยหมอเขาก็เลยเริ่มแก้ของนะคะ จากข้างบนลงข้างล่าง แล้วก็จับทุกคนน่ะอาบน้ำมนต์หมดเลย
อืม
ทุกคนในบ้านเลยนะคะ
ครับ
คราวเนี้ยเขาก็เริ่มสืบกันแล้วว่าผู้หญิงคนเนี้ยความเป็นมาน่ะเป็นยังไง เพิ่งจะรู้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วอะ เรื่องจริงมันยิ่งกว่าละครนะคะ
เออ
เขาบอกว่าเมื่อสมัยก่อนเนี้ย พ่อของคุณชายนะเคยมีเมียมาก่อน
อืม
แต่เพราะว่าเมียคนเนี้ยมันผิดปกติ เหมือนกับว่าเป็นคนที่ขี้หึงผิดปกติ อารมณ์ร้ายผิดปกติ ทำให้พ่อของคุณชายนะไม่สามารถอยู่กับผู้หญิงคนนี้ได้ ก็เลยหนีมา
อืม
แล้วก็มาแต่งงานกับแม่ของคุณชาย
ครับ
โดยไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะท้อง
อืม อืม
ในขณะที่คุณชายเนี่ยเกิดอยู่มาเรื่อยๆเนี่ย ก็จะมีคนน่ะคอยมาบอกข่าวอยู่เรื่อยๆว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะท้องแล้วนะ เอ้ย คลอดลูกแล้วนะ เป็นผู้หญิง แต่ว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะเสียสติ เหมือนประมาณว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่
อืม
จะพูดจะสบถแต่คำสาปแช่ง
เออ ๆ
แล้วก็ด่าสาปแช่งพ่อของคุณชาย
ครับ
ไม่ให้มันได้ผุดได้เกิด
อื้อฮือ
ทุกคำพูดของผู้หญิงคนนี้ ลูกเขาอะได้ยินทั้งหมด
อืม
ลูกเขาน่ะซึมซับทั้งหมด ผู้หญิงคนนี้แหละค่ะ ที่มาเป็นแฟนของน้องคุณชายเนี่ย
อืม
ที่มาเป็นน้องสะใภ้
ครับ
อย่าลืมนะคะว่าเขาสายเลือดเดียวกัน
เออ
ด้วยความแค้นน่ะ เขากลับมาแก้แค้น เขากลับมาแก้แค้น เขาคิดว่าจะฆ่าให้ตายทั้งหมดด้วยคุณไสยที่เขาอะเป็นคนทำขึ้นมาเอง
อื้อฮือ
เขา เขามีต้นสายที่เป็นหมอธรรมมาก่อนนะคะเขาก็เหมือนกับเรียนรู้มาด้วยกับความแค้น
อืม
คุณชายน่ะพูดว่าพ่อเขาน่ะรู้ว่ามีลูก แต่เขาโผล่ไปแล้ว เขาอยากจะเลี้ยงดูเด็กคนนี้แล้ว แต่แม่เขาไม่ให้
อืม
ครอบครัวเขาไม่ให้ เขาอยากจะเลี้ยงดู แต่เขาถูกกีดกันทุกอย่าง แต่ผู้ ผู้หญิงคนนี้ก็ยังสาปแช่งเขา คือทุกอย่างอะค่ะทำให้เขาไม่ได้สามารถกลับไปได้ ตอนเนี้ยพ่อของคุณชายเนี่ยเขาเสียชีวิตไปนานแล้วนะคะ
อือ
ก็ไม่คิดว่าผู้หญิงคนเนี้ยยังจะตามมาแก้แค้น เพราะเขาบอกแล้วว่าเขาจะเอาให้ตายให้หมด
อืม ครับ
แต่ผู้หญิงคนนี้หายตัวไปก็ยังหาตัวไม่เจอนะคะ
อืม
เรื่องก็ประมาณนี้แหละค่ะพี่เนตร
อื ม แต่ยังหาตัวไม่เจอนะคนนี้
ใช่ค่ะ
อ๋อ แต่สุดท้ายแล้วครอบครัวนี้กลับมาเป็นปกติไหม?
ก็ดีขึ้นนะคะ คืออาการดีขึ้นหมดทุกอย่าง
อ๋อ
พอได้อาเจียนออกมาแล้ว เหมือนกับว่าได้แก้ของที่อยู่ในบ้านแล้ว มันก็ค่อย ๆ ดีขึ้น ตอนเนี้ยคุณชายน่ะต้องถอด ถอดเฝือกได้แล้วนะคะ
อืม
แล้วแฟนของคุณชายเนี่ยก็อาการดีขึ้นเรื่อย ๆ แต่สิ่งที่หาไม่เจอคือผู้หญิงคนเนี้ยแหละ
อื
ยังหาไม่เจอ
ม
ยังไม่รู้ว่าเขาอะจะเอาของน่ะมาใส่อีกเมื่อไหร่
อืม คือเรื่องมันเลียวมากนะเพราะว่าเอ่อความรู้สึกเนี่ยมันเหมือนจะยังไม่จบเลยอะเรื่องเนี้ย
ใช่
เออ ขนาดพระสงฆ์ท่านก็ยังยังยังกล่าวว่าเออ สิ่งสิ่งเนี้ยคือเขาจะเอาให้ให้ตายเลยนะแล้วก็พอพอไปหา
เขาจะเอาให้ตายทั้งหมด
ไปหาหมอธรรมหมอธรรมก็บอกโอ้โหเขาจะเอาให้ตายเลยนะแบบนี้โอ้โหแสดงว่าเขาไม่ได้มาด้วยความบังเอิญแต่เขาตั้งใจที่จะมา
ใช่ใช่
อ๋อแล้วก็มาทำในสิ่งสิ่งนี้ที่เอ่อเราก็ไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังเขาว่าทำไมถึงเอ่อจงเกลียดจงชังถึงขนาดนี้ทั้งๆที่ตัวเองก็เอ่อมีแฟนเป็นคนที่อยู่ในครอบครัวนี้ แต่สุดท้ายเรื่องราวทั้งหมดก็คือเขามีความแค้นอยู่เบื้องหลังว่าอ่าคุณพ่อของคุณชายนะจะไปทำอะไรไม่ดีมาแต่
ค่ะ
มันก็ยังไม่รู้ความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นนะเนื่องจากว่าอาจจะอยู่ด้วยกันไม่ได้มันเรื่องของผู้ใหญ่ แต่ในความรู้สึกเนี่ย
ค่ะ
ความแค้นมันก็ฝังลึกมากับตัวเด็กเพราะว่าเห็นคุณแม่เนี่ยก็ว่ากล่าวพูดตลอด
ค่ะ
ทำให้รู้สึกได้ว่าเฮ้ย เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วแล้วก็มาเจอตัวถูกปะ
ค่ะ
อืม อ้าวขอให้ครอบครัวนี้ปลอดภัยแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติใดแต่ว่าถ้าเกิดมาอยู่ประเทศไทยเนี่ยก็นะถือว่าเราก็ดูแลกันไปแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยพี่น้องชาวพม่าเนี่ยที่เข้ามาอยู่เนี่ย เท่าที่ผมได้สัมผัสนะไม่ว่าจะเป็นชาติไหนก็แล้วแต่ที่เข้ามาอยู่เนี่ยเขาก็มีนิสัยนอบน้อมนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาก็เป็นชาวพุทธที่ทำบุญกันแบบโอ้โห
ใช่ๆ
ต้องบอกว่าพม่าเนี่ยนะเขาเวลาเขาปิดทองพระเนี่ยเขาใช้ทองคำแท้นะ เขาไม่ได้ใช้ทองคำเปลวแบบเรานะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นการทำบุญของชาวพม่าเนี่ยเขาทำแบบเข้มขลังมากแต่แถวสมุทรสงครามสมุทรสาครเนี่ยเขาจะมีวัดที่ โดยตรงเลยเกี่ยวกับพม่าโดยตรงเลยเขาก็จะไปเหมือนการสร้างวัดบูรณะวัดอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเออนะครับ เอาละครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะฮะที่น้องอนัตตานำมาเล่าสู่กันฟังแต่ว่ามันเหมือนจะยังไม่จบถ้าเกิดว่ามีอะไรอัปเดตก็เข้ามาอัปเดตกันได้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะ
ได้ค่ะ ยินดีค่ะ
โอเคอ่ะวันนี้ขอบคุณมากๆอนัตตาก่อนจะวางสายกันไปอ่ะฝากช่องของตัวเองหน่อยเป็นอนัตตาสตอรี่อ่ะเชิญเลยครับ
ค่ะ ตาก็เหมือนเดิมนะคะ ทำช่องนิยายค่ะ ของตาเป็นอนัตตานิยายเสียงสตอรี่นะคะก็
อืม
อ่าทำนิยายอย่างเดียวค่ะนิยายแล้วก็อ๋อมีน้องแมวสองตัวนะคะที่ตาเลี้ยงเป็นแมวจรเนาะ
เออ อืม อืม
ก็ลงคลิปทุกวันนะคะน้องแมวแต่ว่านิยายนะเขียนเสร็จเมื่อไหร่ถึงจะเอาลงเนาะ
อืม
ก็ถ้าชอบนิยายนะคะก็เข้าไปฟังกันได้ค่ะ
เออ นะนะครับอ่ะขอบคุณมากอนัตตาเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะ
ได้ค่ะพี่เน่
ได้ครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ